โอ้โห
เอ้ยทะเลทรายอะ
ไอ้เหี้ยแล้วก็ ฟุตบอลมัน
วินเก้าสี่ฉันมาแล้ว
อย่าแย่งไม่อย่าไม่แย่งฟุตบอลกูไอ้สัสโอ้โหไม่ไม่มีขั้วโลกเลย
มันแย่งกันเตะเฉยเลยพวกไง
เฮียอย่า
ไอ้เหี้ยเราไม่ตามมึงไปห้าคนนี้
ไม่
ไอ้เหี้ยแม่ง
ไม่
โอ้ยเหี้ยแม่งโดดตาม
โอ้โหพัดแม่งดูดิ
เหมือนกูให้อาหารปลาแล้วปลาแม่งมาตอม
บ้านนี้แน่นอน วันนี้พัด
เจ็บเจ็บหนัก น็อกน็อก
อ่ะ
อ๋อนี่ไงแยก assist ชัดเจนโอเค ดีดีดี อยู่ในบ้านแน่เลยกูกด quick play อ่ะมัน ของอะไรให้กูเปลี่ยนบ้างเนี่ย
ยาเต็มบ้าน
เฮ้ยเสียง เฮ้ยมีคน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  ปั่นจักรยาน
เหี้ย
แม่งกูว่าอยู่เสียงอะไรอีเหี้ยเสียงจักรยานไอ้สัส ต้องปิง
มึงอย่าทำร้ายคนออกกำลังกาย
โดนโดนโดนพัด
เชี่ยเชี่ยเชี่ยโดนระเบิดมาเนี่ย
โดนมันไส้ไอ้เสาศพเลยนะ
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ โอ้โหไอ้ห่ามึงเล่นโดนเลยตรงนี้
เออ
โอ้โหอะไรวะน่ะ airdrop สามอันเลยเหรอพัดดูดูตรงนี้ดิ
ปาด
พัดมึงเห็นแอร์ตรงด้านหลังก็มีนะตรงนั้น airdrop ใกล้กว่า มึงจะขี่
ขี่จักรยานเลย
โอ้ยเหี้ยโคตรล้อมแหนมเลย โอ้โหพัดเยอะเหมือนกันเลยเหมือนกันเป๊ะเลย
สโมกไปถมที่ก่อนแล้วกัน
โอ้ยที่เก็บเสียงโอเค
นะครับ
โหไม่ได้ของเป็นทางเลยวะ
อ่ากด
ระเบิดเชี่ยอะไร คูณสิบห้ามึงมีคูณสิบห้าแล้วเหรอฮะ
อะไรเหรอ
โอ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนั่นจักรยาน มึงจะไปไหนมึงกลับมาก่อนไอ้เหี้ย มึงมาหาคูณสิบห้ากูก่อน
โชว์พลังคูณ
เชี่ย
นะเข้าวงมาเข้าเข้าวงเข้า
สิบห้าดิ
แต่ก่อนแม่งเป็นแค่บั๊กไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้แม่งเอามาจริงเชี่ย
วงเข้าวง
ไหนโชว์พลังคูณสิบห้าดิคูณสิบเอฟไปกูว่าไกลแล้วนะ
เยอะสุดคูณแปดเมื่อกี้ไม่มีคูณสิบ
ไม่ใช่อันนั้นสแกนเหรอ ไอไอปืนสิบก็มีนี่
อ๋อเออไอ้ที่สแกนมันคูณสิบป่ะคูณแปดถึงคูณสิบไหม
อันไหนมาไออ๋อไอปืนทองเหรอ
ไออันเท่าไมโครเวฟเลยอะ
อ๋ออ๋อเออวะ
เออ
คูณเท่าไหร่วะ
คูณถึงคูณสิบอ่ะจำได้ว่ามันถึงคูณสิบอยู่
ผม
ไหน
เกะกะชิบหายเลยเชี่ยเก็บมาทำไมไงกู
ติดกลายเป็นเยติไปเลย กลายเป็นบิ๊กฟุตแล้วเนี่ย
มาอยู่แล้วต้องยิงเข้าวงเลยโอ้โหไอ้ทำกินแล้วอ่ะโอ้โหดู
เย็นบ้าน
airdrop
เออเออมึง drop ไปแหละ
ปาดอี
ดู airdrop
มึงให้เหมือนมันกูไม่ได้เล่นเกมมาสิบปีอ่ะ
มึง drop มึงมึง drop ประชดไอ้อะมึง
คนมัน
drop ไม่น้อย
เอ้ยเอ้ยมาที่เจ็บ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 ข้างบนเจ็บข้างบนเจ็บไอ้เจ็บมันจะซ้ำ ได้ไหมได้ไหมได้ น็อกไหม
มันก็ยังยัง
อ๋อโอเคเอากูรออย่างงี้
ไอ้สัตว์
เฮ้ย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 มึงโยนเชี่ยอะไร กูหลบแล้ว
ติด
หนึ่งพัน
ติดติด ติดติด
เฮ้ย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 
ไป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 
ไอ้เหี้ยมึงทำอะไรกูมึงจะทำอะไรกูไอ้เหี้ย
คิว
มึงจะทำอะไรกู ไอ้เหี้ย
โอ้ที่สาม
กู
สองแม่งก็ตายอะไรรู้ไหมเมื่อกี้กูได้หนึ่งคิวด้วย
ใช่ไหมเมื่อกี้ได้ใช่ไหม
เออกูได้หนึ่งคิว
กูได้ assist ไอ้เหี้ย แม่ง
แม่งแรง
ไอ้เหี้ยเฮ้ยแรงเกิน
ลอง
ซื้อมาคงไม่หรอก
ฟรี
ขอสร้างตัว
แล้วทำไม
ฟรี
ละคร
กูใช้ชุบตัวเองไม่ได้วะไอ้เหี้ย
ตัวนี้ฟรี
ที่ว่าไปมันสะดวกชุบตัวเองไม่ได้ใช่ไหม
เอาเลยเออ
เฮ้ยไปดิกูเจอซีโฟแล้วไป
โหลดมาคงไม่เลย
ไปใช้กันต่อ
เฮ้ย
ไป
สุดยอดไปเลย
อย่างตายก็ปีชีพเลย
คือมันมันจะพีชีพเว้ยถ้าเกิดศัตรูตายอ่ะปัญหาคือแม่งตายหมดตี้
ได้ไหม
ตายหมดตี้แบบ
ก็ใช่เลยแบบว่า
แบบโดยที่ไม่รู้ว่านั่นคือการพีชีพอ่ะ <laughs> เราไม่เรียกว่าการพีชีพนะเราเรียกอุบัติเหตุ มึงถืออะไรนะเมื่อกี้
เจอเสียงตีน ผู้คอสคอสโบกับ คอสโบครับ
กูแม่งเห็นอะไรตัดหน้ากูสักอย่างกูรู้สึกขัดใจมาก เดี๋ยวได้ใช้แน่นอนถ้ารอดเนี่ย
แบบ แบบ
โอ้ผมรอดอยู่แล้วชิวๆผมว่า
เห็น แบบเห็นข้ามภูเขาเลย
แล้วที่บอกว่ารอดแน่นอนใช่ไหมติดแต่ซี
บ้านหลังบ้านบ้าน
โฟ ในมือกูบอกไม่ใช่ว่ะ เออไอที่น็อกเมื่อกี้อยู่ไหนวะเมื่อกี้ยิงไม่ทัน โอ้โอ้โอ้ เชี่ยเชี่ยเชี่ยอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไอ้เหี้ยนี่
อยู่นู่นอยู่นู่น
โอเคตาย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  ไอ้ห่ายิงไอตัวเนี้ยเมื่อกี้ที่มันน็อกเนี่ย <laughs> ตอนแรกยิงไปเออนึกว่ามันน็อกแล้วเพราะว่ามันมีชื่อขึ้นไม่ไอ้เหี้ยอีกตัวหนึ่งมันตาย <laughs> ชื่อแม่งมาทับกัน
ไม่ไม่ค่อยมีอะไรแต่ก็หยิบปืนมา
เฮ้ยรางกระสุนเชี่ยอะไรเนี่ย ขนาดว่าอะไรวะ
โอ้ย
สไปแท็บเฮ้ยไอ้นี่มันที่ล็อกล้อนี่หว่าไอ้ที่ไอ้ที่วางแล้วล้อมันเหยียบพัง
เฮ้ย พี่ ได้เวลาลองใช้
ไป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 วางแม่งเลย โอ้โห
ว้าว
อยู่ตรงต้นไม้นั่น
ไปฮะ
ต้นไม้ปิงเหลืองสวย อ้าว
ล็อกไหม
อ้าวทำไมกลายเป็นกูน็อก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  อ้าวแล้วกูน็อกได้ไงวะ
ที่สุดท้าย
โอ้โหแม่ง
เชีย เชีย
เหมือนมันไม่ไม่ยินดีที่เราพูดเมื่อกี้ ไปจัดการมันไปดิ
เสียตายบัว
เฮ้ย
ซีโฟนมัน
เอ้ยคนว่ายน้ำ
หลับ
โอ้ยบอทบอทว่ายน้ำ
เดี๋ยวพี่ผมดูได้เวลา ที่ลาบลาบได้กี่ครับจบละ
เอ้าเดี๋ยวตรงนั้นไม่ถือว่าว่ายว่ะตรงนั้นมันถือว่าเดิน อ้าวแม่งว่ายลงน้ำไปเลยเชี่ยเอ้ยไอ้เหี้ยวิธีใหม่วะวิธียิงโดนยิงน็อกแล้วว่ายลงน้ำไปเลย เอ้า กูหาไม่เจอแล้วเนี่ย
ไม่เดิน
แล้วทำไมกูมาเกิดบนนี้ บนหัวมึงเนี่ย นี่ฝั่งนี้ อะไร โอ้
นี่แน่ มึงไม่ต้องถามมึงต้องถามไอ้คนด้านบนกว่ามึงไงไอ้ ขึ้นไปยังไง
โอ้ยเหี้ย
ขึ้นไปยังไง
เด็กดื้อต้องโดนอะไร
โดนอีกฟาด
เออ
มันฟาดยังไง
ไม่รู้อะ เอาลองทำไปดูดิ
เหี้ยทำเหี้ยอะไร
ไหน เชี่ยรู้วะน่าจะรู้นะน่า
ให้ถึงเติมวะ
ตายคู่
สุดยอด
เออแพทริกทำใจดีๆไว้แพทริกอย่าเพิ่งตายไม่แพทริกไม่
ไปได้ไง
ไม่แพทริกอย่าเพิ่ง
มานี่
แหมน
กูโคตรชอบระบบนี้เลยเหี้ย
ลากศพไปข่มขืน
แค่แหบบอย
กด F สองครั้งนะพี่ <laughs> บอกไว้ก่อนเผื่อแม่งกูล้ม
อะไรคือมอเตอร์ไบค์
โอ้ย ไอ้เหี้ยกูกำลังจะทักเลยว่าเผื่อมีคน
ไม่ สองคน
โอ้เหี้ยไม่ได้มันเห็นกู